สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Myo Myo So นะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่ EP ห้านะครับ อ่านตามหลวงพี่เลยนะครับ กาเจชาวไงกูกาเจนชาวไงกูกาเจนชาวไงกูสันว่ากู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 ขาเควชาวไงคูขาเควนชาวไงคูขาเควนชาวไงคูสันว่าคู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 สาโลชาวไงสู้สาโลนชาวไงสู้สาโลนชาวไงสู้สันว่าสู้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 สาเลชาวไงสู้สาเลนชาวไงสู้สาเลนชาวไงสู้สันว่าสู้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  ทาใส่ถุยช่องไงทูทาใส่ถุยช่องไงทูทาใส่ถุยช่องไงทูสังวอทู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 ปาสาวช่องไงปูปาสาวนช่องไงปูปาสาวนช่องไงปูสังวอปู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 ไม้ช่องไงมูไม้นช่องไงมูไม้นช่องไงมูสังวอมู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 ลายช่องไงลูลายนช่องไงลูลายนช่องไงลูสังวอลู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 เดี๋ยวจะให้น้องๆฟังอีกครั้งนะครับกายเจียช่องไงกูกายเจียนช่องไงกูกายเจียนช่องไงกูสันละบอกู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 ขาคุยช่องไงกูขาคุยนช่องไงกูขาคุยนช่องไงกูสันละบอกูคูคูคูสาโลช่องไงสู้สาโลนช่องไงสู้สาโลนช่องไงสู้สันละบอสู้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 สาเลช่องไงสู้สาเลนช่องไงสู้สาเลนช่องไงสู้สันละบอสู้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 อันนี้ก็คือซาลงนะครับ อันนี้ก็คือซาเลเสียงมันจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับทาใส่ถุยช่องไงทูทาใส่ถุยช่องไงทูทาใส่ถุยช่องไงทูสันละบอทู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 ปาสาวช่องไงปูปาสาวนช่องไงปูปาสาวนช่องไงปูสันละบอปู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 ไม้ช่องไงมูไม้ช่องไงมูไม้ช่องไงมูสันละบอมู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 ลายช่องไงลูลายช่องไงลูลายช่องไงลูสันละบอลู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 กูกูกูคูคูคูซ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 ูทูทูทูปูปูปูมูมูมูลูลูลูนะครับ ก็น้องๆก็อ่านบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะเก่งขึ้นนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ บ๊ายบาย